สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะฮะผมก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์เพื่อนใหม่ของผมอีกหนึ่งคนนะฮะผมเดี๋ยวเราไปรู้จักเขากันหน่อยนะฮะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเพราะว่าผมเห็นเขาใน TikTok เนี่ยคอนเทนต์ปั่นมากสนุกมากเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับน้อง
คือผมชื่อโทมัสนะครับฉายาโทมัสมุลเลอร์ครับ
โทมัสมุลเลอร์นักบอลนี่ว่าเราชอบเตะบอลใช่ไหม
ฉายา ก็ชอบเตะบอลครับ
ชอบเตะบอลด้วย
ใช่ครับ
ฉายาโทมัสมุลเลอร์อ๋อโทมัสเป็นคนประเทศอะไรครับผม
ประเทศมาลีครับ
มาลีก็คือเป็นทวีปแอฟริกา
ใช่ครับอยู่ทวีปแอฟริกา
เข้าใจถูกไหม ทวีปแอฟริกามาลีพี่เคยได้ยินเพราะว่าอาจจะมีหนังหลายเรื่องหรือว่า
ใช่
ในประวัติศาสตร์อะไรต่างๆนะครับเฮ้ยทำไมพูดไทยชัดขนาดนี้เนี่ย
ใช่ครับ พูดไทยชัดเพราะว่าผมมาเกิดที่ประเทศไทยครับ
อ๋อเกิดที่นี่เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
เอ่มคุณพ่อคุณแม่ย้ายมาที่นี่เหรอหรือว่า
ใช่คือพ่อแม่เคยย้ายมาทำธุรกิจที่ไทย
อ่า
ประมาณ30-40 ปีแล้วครับ
30-40 ปีแล้ว
ครับผม
แล้วน้องอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้28ครับ
28อ๋อคือเกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่เลยใช่
แล้วก็โตที่นี่เลย
ใช่ครับผม
ในแบงคอกในกรุงเทพ
ใช่ครับ
ว้าวแล้วโตในการโตที่นี่เนี่ยเข้าเรียนก็เรียนโรงเรียนไทยปกติเลยเหรอ
ตอนแรกอะผมเรียนโรงเรียนไทย
อ่า
ถึงตอนอายุประมาณเข้าปหนึ่งแล้วกัน
ครับปหนึ่งอ่าครับผม
ใช่หลังจากนั้นผมก็ย้ายไปเรียนโรงเรียนคล้ายๆแบบเรียนเทียบอะ
อ่าโอเคเขาเรียกว่าอะไรวะกศนอะไรพวกนี้ปะไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ที่คือมันจะเป็นแบบว่าเป็นพวกไปทางชาอาหรับอะไรพวกเนี้ยครับคือแบบว่าเหมือนเรียนกุรอานเนี่ยครับเป็นคัมภีร์ของอิสลามเนี่ย
เป็นภาษาอังกฤษ วิชา อ๋อ อุ้ยอันนี้พี่ไม่เคยรู้เลย
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยย้ายไปเรียนตรงนั้น
ใช่ย้ายไปเรียนตรงนั้น
แล้วก็เป็นภาษาไทยนี่แหละ
เป็นภาษาไทย ก็เป็นหลักๆจะเป็นภาษาอาหรับแล้วก็จะมีวิชาที่เขาแบบว่าสอนเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อิสลามอะไรอย่างเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือส่วนใหญ่ลึกๆเลยจะเป็นทางแนวอิสลามมากกว่า
แนวนั้นเลยก็คือเรียนโรงเรียนไทยมาจนถึงปหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็กอไก่ขอไข่ตั้งแต่แรกเป็นหมด
ตอนนั้นยังไม่เป็นเลย
ยังไหม อืม
แล้วพอเรียนจากตรงนั้นจบเนี่ยก็มาเริ่มเรียนกอไก่ขอไข่จริงๆตรงนั้นก็เป็นแหละแต่ว่ามัน
ครับ อืม
ระยะเวลาคือแบบมันลืมไง
เริ่มใช่ไหมครับ
มันลืมแล้วแล้วก็มาเริ่มเรียนใหม่
เพราะว่าอยู่พิมพ์ไทยก็ได้ด้วยได้หมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
อ๋อไปเรียนเกี่ยวกับคัมภีร์นั้นก็คือแสดงว่าแบบน้องเป็นศาสนาอิสลามถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าก็เลยเรียนตรงนั้นมาเรื่อย
เรียนตรงนั้นมาเรื่อยๆจนโตเลยครับ
ๆในการโตในประเทศไทยอย่างเงี้ยเราได้มีโอกาสได้กลับไปประเทศมาลีบ้างไหมครับ
เอาจริงๆผมยังไม่เคย
ยังไม่เคยเนาะ
บินออกนอกประเทศเลย
อ่าโอเคเข้าใจได้
คืออยู่ในไทยตลอดเลย
ในไทยตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมงั้นก็อาจจะไม่ค่อยรู้ background ประวัติประเทศมากเท่าไหร่ถูกไหม
ใช่ครับก็พอรู้อยู่
อืม ก็เป็นคนไทยไปแล้วแหละเอาจริงๆ
<laughs> ก็ประมาณนั้นครับ
อ่าแล้วในการเติบโตในประเทศไทยเนี่ยมันคือมันเป็นยังไงบ้างกับชีวิตแบบมันยากไหมในการที่แบบอ่ะเราเป็นผิวสีอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆช่วงแรกมันก็ยากนะ
โดนแกล้งอะไรบ้าง
โดนแกล้งโดนล้ออะไรอย่างเนี้ย
อืม
มันก็มีช่วงที่เราแบบว่า
เด็กๆอ่า
เด็กๆอะไรอย่างเนี้ย
ปกติเนาะคนเด็กมันชอบแกล้งกันพี่ยังโดนพี่เป็นคนไหนพี่ก็โดนกันเอง
ใช่ใช่ ใช่แต่คือถ้าเป็นผิวสีอะไรอย่างเนี้ยก็คือมันก็จะหนักหน่อยไง
จะมากกว่าหนักหนักมากเลย
มันจะหนักหน่อยใช่
ก็มีโดนมาบ้าง
ก็มีโดนบ้างมีโดนแกล้งด้วยหลายอย่างเลยครับ
อืมพี่เข้าใจนะมันจะพูดว่าเป็นเรื่องปกติก็ไม่เชิงอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยแหละไม่รู้จะพูดยังไง
ครับผม มันก็เป็นแบบเนี้ยใช่มันก็เป็นแบบเนี้ยแหละ
ใช่ใช่ แต่ว่าโตมาแล้วอายุจนถึงอายุ28ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมใช้ชีวิตชิว
ไม่มีอะ ใช่หลังจากเราโตมาก็ไม่มีปัญหาอะไร
ๆอืมจะเป็นแค่เด็กๆโรงเรียนอะไรประมาณนั้นแหละ
ใช่ครับเด็กโรงเรียนแบบเพื่อนๆเราอะไรอย่างเนี้ย
อืม อ่า
ที่ว่าเล่นเดียวกันอะไรอย่างเนี้ยก็จะมีแค่นั้นแหละ
เล่น ครับผมแต่พอโตมาก็ได้เจอคนไทยเยอะแยะมากมายเขาก็ปฏิบัติดีกับเราไม่มีปัญหาอะไรชิว
ใช่โตมาก็ไม่มีแล้วมาล้อมาแกล้งอะไรไม่มีแล้ว
ๆครับ เขาคิดว่าเราเป็นคนไทยแล้วแหละ
ใช่เขาคงก็จะ <laughs> นั่นแหละ
แล้วเวลาไปข้างนอกอะไรเงี้ยครับแบบว่าไปข้างนอกแล้วไปที่ใหม่ๆแล้วบางทีแบบเราพูดไทยแล้วมีคนแบบตกใจไหมอะไรเงี้ย
อ๋อมีครับเยอะเยอะเลยครับทุกวันนี้ยังเป็นอยู่เลยครับ
แต่เขาก็ชื่นชมใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ได้
เขาก็ชื่นชมว่าเออพูดไทยได้ไงพูดไทยเก่งจังเลยอะไรอย่างเนี้ยครับ
ครับ อืมน่ารักน่ารัก
สำเนียงแบบว่าถ้าเกิดไม่เห็นตัวนี่ก็คือแบบว่าคนไทยเลย
ใช่ ใช่ตอนแรกพี่เห็นแบบ
คนเขาจะว่ากันอย่างนี้
พี่เห็นใน TikTok เราแล้วแบบเฮ้ย พูดเก่งมากเลยแล้วตลกมากเพราะเห็นแบบว่าไปเหมือนน่าจะมีคลิปหนึ่งที่เป็น คุณยายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถามว่าเอ้ยเป็นใครลูกมาจากไหน
อ๋อใช่ครับ อ๋อใช่ใช่ครับคลิปนั้นก็คนดูหลายหลายล้านอยู่ครับ
อืมตลกมากเลยอะ
ครับผม
แล้วเรามีพี่น้องไหมครับ
พี่น้องมีครับผม
พี่ขอถามก่อนพี่เห็นคลิปหนึ่งที่มีน้องคนหนึ่งมาแล้วก็สัมภาษณ์เป็นนักบอลน่ะนั่นใช่น้องชายเราป่ะหรือไม่ใช่เป็นเพื่อน
อ๋อ ไม่ใช่น้องชายคือพอดีผมแวะไป มัสยิดแห่งหนึ่ง
มาสิอ่า
ก็คือแวะไปละหมาด
ครับผม
แล้วผมก็ไปเจอพอดีเขารู้จักผมไง
อ๋อ
ก็เลย
น้องพูดไทย
ชวนกันถ่ายคลิปเลย
ตลกใช่ไหม ฝากไปติดตามได้นะสนุกมากเลยโตมานี่เราได้ใช้ภาษาไทยอย่างเดียวไหมครับหรือว่ามีภาษาอื่นนอกจากภาษาอาหรับไม่ใช่ภาษาอาหรับไหม
ครับผม ก็มีภาษาอาหรับ
ที่มีคัมภีร์อะไรพวกนี้
ใช่ครับก็มีภาษาอาหรับแล้วก็ไทย
อังกฤษมีไหม
อังกฤษมีนิดหน่อย
พูดอังกฤษได้ไหมครับ
อังกฤษได้พอพูดได้ดีกว่า
อืม
ใช่
อ่า
เพราะว่าเราเน้นไปทาง ทางแบบว่า อาหรับเลยอะ
อ่าอาหรับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
อ๋อพี่เพิ่งรู้เนี่ยตอนแรกบางทีแบบว่าเราพี่เจอคนผิวอะไรเงี้ยเขาว่าส่วนใหญ่เขาก็มีพูดอังกฤษมีอะไรบ้างแต่ของเราเกิดโตในไทยไง
ใช่ ใช่
แล้วเรียนก็เรียนเรียนไทยถูกไหม
ใช่จริงๆปกติแล้วอ่ะเขาก็จะแบบว่าคนที่โตในไทยเขาก็จะเรียนอังกฤษด้วย
ครับมันแล้วแต่โรงเรียนเนาะ
เพราะว่าถ้าไม่เรียนอังกฤษมันก็ไม่ได้เลยถูกไหม
อ่า
ก็จะได้แต่ภาษาเขากับภาษาไทย
ครับ
อันเนี้ยคือคนที่มาเกิดที่ไทยอ่ะเขาต้องเรียนอังกฤษด้วย
อืม
แต่ของผมเนี่ยคือผมเรียนอาหรับไง
เราไปทางนั้นไง
เราไปทางนั้น
อ่าจะเป็น
ใช่
เป็นเขาเรียกนะเริ่มใส่เรื่องศาสนาเราชอบเรียนอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืมแล้วถ้าสมมติเรียนจบมามันมีแบบ การทำงานที่เกี่ยวข้องกันไหมฮะ
ก็มีครับผมแต่ว่าจะไปทางแบบว่า
อืม ศาสนา
แนวศาสนาเลย
อ่าแต่เราทำไหมก็ไม่ปกติ
เราก็แต่ก่อนทำแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้ว
ช่วยช่วย อืมแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ใช่ ตอนนี้ก็ช่วยพ่อขายของอยู่ครับ
อืม
ช่วยพ่อขายของ
ก็คือมีธุรกิจขายของในนี้
ใช่ครับผม
ในที่ประเทศไทย
ใช่ครับ
อืมครับผมแล้วตอนนี้นอกจากที่เคยช่วยเกี่ยวกับศาสนาแล้วก็ตอนนี้มาทำอะไรบ้างเราส่วนตัว นอกจากช่วยพ่อแม่ขายก็มี TikTok เนี่ย
ก็มี TikTok นี่แหละที่ว่าแบบคอยทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย แต่ก็แบบยังไม่ได้ทำจริงจังอะไรสักหน่อย
อืม นี่ไม่จริงจังนะเนี่ยนี่ขนาดไม่จริงจังนะเนี่ยคนตามเป็นแสน
ยัง จริงๆก็ยังไม่จริงจังครับเอาจริงๆใช่ถ้าเอาจริงๆคือเราต้องทำทุกวันเลย
ถ้าเอาจริงมันต้องนะ อืม
อย่างน้อยก็วันละ3คลิปอะไรเงี้ยครับ
สามเลยเหรอ
ใช่ครับ
พี่เองพี่ก็ทำเหมือนกันแต่ว่าก็นานๆทีแบบออกไปสัมภาษณ์ทีนึงแล้วค่อยมาตัดลงย่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อครับผม
แต่จะไม่ได้แบบทุกวันขนาดนั้น
ครับของผมนี่ไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายทุกวันคือวันไหนแบบ
สนุกใช่ไหม
feel มันได้อะไรอย่างเนี้ยคือคอนเทนต์มันจะมาเองเนี้ยถ้าเรามานั่งคิดคอนเทนต์อะไรเนี้ยบางทีมัน
ครับ จริง
ไม่มา
อันนี้จริงนะครับแนะนำเลย
ใช่
แล้วก็พี่เห็นแบบมีการโอเคทำ TikTok อะไรเงี้ยก็มีสปอนเซอร์บ้างไหม
สปอนเซอร์ก็มีนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็น เว็บพนัน
เออพี่ก็มีแต่พี่ไม่รับไม่ได้
แต่ผมไม่รับเลยสักอัน
เสียว เดี๋ยวงานเข้า
เว็บพนันนี่ผมไม่เอาเลยสักอัน
ใช่ใช่มันก็จะมีสไตล์เนี้ยเข้ามาเยอะใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมีแบบว่าถ่าย MV ไทย MV ฝรั่งก็มีแล้วก็มีถ่ายแบบครับ
เออกำลังจะถามเลยแบบเห็นแบบแต่งตัวเท่มากเลยนะ
ครับผมขอบครับ
แล้วก็ เห็นรูปที่ไปถ่ายมาก็คือเป็นงานถ่ายแบบทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นงานถ่ายแบบครับผม
มีไปถ่าย MV ด้วย
มีถ่าย MV ด้วยครับ
อ๋อเป็นศิลปินไทยหรือฝรั่งครับ
มีทั้งไทยทั้งฝรั่งครับ
อ่าเอ้ยดีนะถือว่าได้จับหลายแบบแล้วชอบไหมครับเรื่องพวกนี้เรื่องเพลงเราชอบร้องเพลงไหมเราชอบทำเพลงไหม
ก็ได้ เอาจริงๆอะก็ชอบก็ชอบ
ชอบดนตรี ชอบไหม
ชอบครับผม
มีความคิดที่แบบอยากจะทำเพลงของตัวเองไหมแนวนี้แนวนี้
ก็
มีบ้าง
ก็อาจจะมีบ้างครับผมก็มีบ้าง
อืม ครับผมปกติฟังเพลงแนวอะไรครับ
ก็จะเป็นแรปเปอร์อย่างเนี้ยครับผมใช่ครับ
แรปเปอร์แน่นอนอยู่แล้วพี่ก็ชอบเหมือนกัน
ครับ
พี่ก็ทำเพลงแต่ว่าก็มีผสมฮิปฮอปบ้างอะไรเงี้ยแต่หลักๆจะชอบแบบเป็น
อ๋อครับ
pop punk เป็นวงมากกว่า
อ๋อครับผม
ใช่ใช่
ใช่ผมส่วนใหญ่ผมจะฟังฮิปฮอป
แรปเปอร์ที่เราชอบที่สุดเลย
ถ้าเป็นในประเทศไทยก็ต้องเป็นยังโอม
อ่ายังโอมเจ๋งคนนี้
ในประเทศไทยส่วนถ้าเป็นเมืองนอกก็วิทคาลิฟาครับผม
วิสคาลิฟามาไทยบ่อยนะ
มาไทยบ่อยใช่ครับโอ้ยอันดับหนึ่งอยู่แล้วคนนี้
คนนี้เก่งมากเลย ก็คือชอบหลักๆก็คือแนวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแนวนี้เลย
มีแบบเด็กกว่านั้นไหมแบบที่เป็นต่างชาติ
ก็
Little Durk Little
ถ้าชอบก็จะเป็นแบบว่าวิทคาลิฟาใช่ไหมส่วนที่ว่าฟังแบบว่าก็จะมีหลายคน
สั อืม
ที่ฟังเพลงของเขาก็มี
หลังจากนี้คือช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจแล้วอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองไหมแบบว่าแยกมาแบบลุย
ก็ตอนนี้ก็คิดไว้อยู่ครับก็จะมีไข่พลอยนั่นแหละ
อืมขายพลอยขายเพชรขายพลอย
ก็จะเป็นไข่พลอยนั่นแหละใช่ ก็อีกไม่นานก็จะแยกมาลุยเองละ
แยกมา ลุย เจ๋งว่ะ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็อาจจะเป็น YouTube ทำ YouTube ด้วย
เออดีพี่เชียร์นะแนะนำ
ครับผมทำอาจจะเป็นคลิปแบบแนวตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คนไทยชอบมากพี่เองก็ชอบมาก
ใช่ ใช่คนที่มาติดตามผมก็จะติดตามเพราะเนี่ยแหละปันๆนั่นแหละ
ปันปัน จริงๆพี่เห็นแล้วแบบเอ้ยพี่ชอบว่ะแบบอยากคุยกับน้องเลยแบบว่าดีเชียร์เลยนะครับถ้าเกิดอยากเริ่มทำ YouTube แล้วก็ถ้าแบบเอ้ยมาถ่ายด้วยกันได้ชิวๆนะช่วย
ครับผม
collab อะไรไปก็ลองสร้าง YouTube ดูเพราะพี่เองก็พี่เพิ่งเริ่ม
ครับได้ ได้
YouTube ประมาณน่าจะ2-3 ปีที่แล้ว
อ๋อ2-3 ปีที่แล้ว
ใช่แต่ว่าไม่ได้จริงจังเพราะพี่ทำ Facebook Page มาก่อน
อ๋อ
พี่เริ่ม Facebook Page มา8 ปีนานมากแล้วอะไรเงี้ยก็ทำคลิปลง Facebook อะไรพวกนี้แหละแต่หลังๆมาเริ่มมา
อ๋อ
เพื่อนบอกเอ้ยลองมาเข้า TikTok ดูไหม ลองมา start YouTube ดีกว่าเผื่อแพลตฟอร์มมันไม่ค่อยดีลองมาเผื่อมันมีหลายทางอะไรเงี้ยเออพี่ก็เพิ่งมาเริ่ม
อืม
YouTube ได้3 ปีแต่ว่าไม่ได้จริงจังจนตอนหลังมาเฮ้ยรู้สึกว่าสนุกดี
ต้องจริงจังแหละ
เริ่มมาทำเออจริงจังแบบนำทำแนวสัมภาษณ์อยากจะให้คนที่ไทยที่เข้ามาดูเนี่ยได้ รู้จักแบบว่าคนหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายใช่
หลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายก็จะเจอคนแบบหลากหลายแล้วก็หลากหลายความคิดด้วย
ใช่ใช่ ใช่ ถูกต้องเพราะว่าแบบบางทีแบบพี่สัมภาษณ์ชาวต่างชาติเป็นยุโรปเป็นคนอเมริกาเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะปกติใช่ไหมแต่ว่าเออบางทีแบบโซนแอฟริกาใต้เออยังไม่เคยใช่
ใช่ แอฟริกาใต้ใช่
พี่ก็เลยตื่นเต้นเออแบบอยากรู้แบบเออประเทศที่นู่นอะไรเป็นยังไงก็หลักๆก็คือเขาอาจจะนับถือเป็นศาสนาแบบอิสลามถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็อาจจะมีแบบพวกคริสเตียนก็มี
อ๋อใช่ใช่ไหม
ใช่คริสเตียนก็มีก็จะเยอะเหมือนกันแถบแอฟริกาใต้
อ๋อจะมีจริงๆมันหลายๆแบบใช่ไหมครับ
ใช่ หลายๆแบบใช่
อืมแล้วแบบชาวอิสลามในนี้แบบเห็นอยู่บอกว่าต้องไปละหมาดเป็นปกติใช่ไหมครับมันก็
ใช่เราก็ต้องละหมาดครบห้าเวลา
ห้าเวลา
ห้าเวลาใช่
อันนี้ความรู้ใหม่พี่นะพี่ไม่เคยรู้
คนเป็นอิสลามเนี่ยคือต้องละหมาดครบห้าเวลา
ห้าเวลาแบบเช้าวันเย็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอก่อนนอน
มันก็จะมีช่วงประมาณตี 4ตี 5
เอาแสดงว่าเราเป็นคนตื่นเช้ามากเลย
ผมก็ถามว่าตื่นเช้าบางทีก็ไม่นอนเลย
อ๋อ
คืนนี้ไม่นอนเลย
ก็คือละหมาดให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
ใช่ก็คือเราละหมาดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็นอนนอนถึงกระทั่งเที่ยงแล้วก็ตื่น
อืม อ่า
แล้วก็พอเที่ยงปุ๊บพอเที่ยงไปช่วงบ่ายว่าแล้วก็ไปช่วยพ่อทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็จะมีเวลาอยู่
ก็จะมีเวลาอยู่ใช่
อ๋อแสดงว่าแบบก็เคร่งพอสมควร
ก็ได้อยู่
อ๋อเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับคือว่าเพราะว่าพี่เองก็คนไทยปกติก็พุทธเนี่ยแหละ
<laughs> ครับผม อืม
นะ ก็คงจะมีเข้าวัดบ้างอะไรหน่อยแต่พี่ก็ไม่ค่อยเพราะพี่มีเพื่อนฝรั่งเยอะบางที
ไม่ได้
มันเริ่มซึมซับไปทางแบบคนที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ
ศาสนาอื่นอะไรเงี้ย
เออศาสนาอื่นหรือว่าเป็นคริสต์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะเป็นบางคนก็เป็น atheist แบบไม่มี
ไม่มีไม่เอาอะไรเลย
ใช่ก็เหมือน chill อะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบความเชื่อเริ่มแบบแม่งเริ่ม
เริ่มเปลี่ยน
เบียดเบียดกันแล้วแบบเออเราก็ไม่ค่อยได้สำหรับไทยอะไรเงี้ยแต่ก็เคยบวชอะไรปกติอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ครับผม
โอ้ได้รู้เยอะเลยนะมาลีพี่เคย search ดูอยู่ก็เป็นประเทศที่ไม่รู้ว่าติดทะเลเปล่า
มันไม่ติดทะเลมันจะเป็น
อยู่กลาง
ใช่มันจะอยู่ตรงกลางเลย
ๆอืม
แล้วก็จะมีแต่ ประเทศรอบๆมารอบอีกทีหนึ่ง
โอเคครับผมก็โหได้รู้เรื่องราวมากมายนะครับเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับประเทศมาลีนะครับแล้วก็น้องโตในไทยนะครับผมก็รักประเทศไทยแล้วเหรอเนอะตอนนี้แบบพูดไทย
ก็หลักเราประเทศไทยก็คือ
น้องเป็นคนไทยแล้วแหละเอาจริง
ก็หนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ทำเรื่องโอนสัญชาติไง
เข้าใจได้ครับมันก็โอ้อันนั้นก็น่าจะใช้
ใช่ ใช้เวลาอยู่
เวลาเยอะแล้วก็อาจจะมีหลายๆอย่างที่ต้องจัดการนะมันไม่ได้ง่ายๆนะที่ฟังมานะแต่ว่าอยากจะได้สัญชาติไทยนะ
ใช่ ใช่ครับไม่ได้ง่ายๆ ใช่ไม่ได้ง่ายๆก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้สองสัญชาติเลย
อืมเพราะโตในไทยเนาะเพราะว่า
ใช่เพราะเราโตในไทย
ครับผมโอ้โอเคก็นะครับผมถ้าใครอยากไปติดตามน้องโทมัสเนี่ยติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ติดตามได้ทั้ง IG TikTok แล้วก็ Facebook ครับผม3ช่องทาง UMAR ครับผมแล้วก็
อืม มัน โอเค
CISSOKO
โอเคครับผม Sissoko right
ครับผมชื่อเดียวกัน 3ช่องทางเลยครับผมซิโซโก้ครับ
Sissoko ก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็ข้างล่างลิงก์มี3ช่องทางเดี๋ยวฝากไปติดตามน้องด้วยนะครับใครที่ชอบสไตล์แบบปั่นๆนะพูดไทยตลกๆกับเพื่อนๆนะครับก็ไปติดตามน้องได้ก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณมากที่ให้โอกาสพี่มาสัมภาษณ์นะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
แล้วก็ยินดีที่รู้จักมากๆเลย
ครับผมยินดีเช่นกัน
นะครับผมไว้เดี๋ยวเราทำคลิปด้วยกันอีกเนาะปั่นๆบ้างอะไรเงี้ยสนุกๆนะลง TikTok เดี๋ยว
ได้ครับผม เดี๋ยวมาทำช่องลง TikTok ลอง
จัดไป
ลงคลิปลงอะไรไว้
ได้ได้ครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปหาอะไรกินกันดีกว่านะครับผม
ได้ครับผม
โอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ